สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาที่ แยกบ้านจานครับ แยกบ้านจานกันทรลักษ์นะครับ มาชมบรรยากาศเขียงเนื้อ วัวนะครับ นี่คือเขียงเนื้อวัวครับ เนื้อวัวสด ราคาตามนี้เลยนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับเขียงวัวนี้อุดหนุนมานานแล้วนะครับ อุดหนุนมาได้หลายสิบปีนะครับ โอ้ มาทันนะ บรรยากาศนะครับ เขียงเนื้อนะครับ เขียงเนื้อนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เลือดแดงๆเลยนะครับบรรยากาศเนื้อสวยๆเลยนะครับ
ของอันผู้นั้นได้หรอ
เนื้อสวยๆนะครับ
ต้องหันก็ได้ต้องขึ้นรถมาถาม ของอันนั้นได้หรอบ่ บัวเจริญ
ครับ
อ๋ออันนี้แม่นของเจ้าเหรอจ๊ะ
อันนี้ลิ้นนะครับ
มันอยู่ร่วมกันอยู่
แซ่บเลยพี่น้องนะ ครับ สวยๆเลยนะครับมาอุดหนุนกันครับวันนี้ ใครมาทันก็ทันมาไม่ทันก็หมดนะครับวันนี้
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ต้มก็หมดแล้วค่ะ
คนเบาก็บ่ได้นั่นครับ อุดหนุนกันนะครับฝาก ด้วยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจ
สั่งก่อนก็ลดราคานะคะ
ครับโทรมาสั่งก่อนก็ได้มีราคาพิเศษจากแม่ค้านะครับ บนเขียงเนื้อแยกบ้านจานของเรานะครับ บรรยากาศก็จะ
เอาซอย
บรรยากาศก็จะดีมากนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายคนศรีสะเกษด้วยนะครับ วันนี้ได้กลับมาบ้านนะครับชมบรรยากาศ เขียงเนื้อแยกบ้านจาน ราคาตามนี้นะครับโทรมาสั่งก็จะมีราคาพิเศษจากแม่ค้านะครับ มีงานมีการโทรมาสั่งได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆนะครับเยี่ยมชมเขียงเนื้อ แยกบ้านจาน นะครับไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะจากอ้ายคนศรีสะเกษ สวัสดีครับ